警告、この動画には不適切な表現が含まれています。じゅうはっさい未満の方は保護者の方と一緒にご覧ください。私たちはあなたに警告しました。
สวกอะ เฮ้ย ก็เป็นได้อย่าง
<laughs> ไอ้นี่มันกล่องของขวัญวีแบดเนี่ย
เฮ้ยเออกล่องแบบนี้
<laughs> กล่องของขวัญวีแบด
ซื้อที่ไหนกัน
เนี่ยแหละคิงฟิชเชอร์พี่
มันขายทั้งชุดนี้เลยเหรอ
ขายแค่กล่อง
<laughs> ขายแค่กล่อง
ตอนติ๊กเกอร์วีแบร์ติ๊กเกอร์วีแบร์อะไรไหนวะ
โอ้ยเยอะแยะงานอันนี้
<laughs>
มีไหนวะพี่ซื้อกล่อง แถม
นี่สั่งวีแบร์ป่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าหมายแรกดูนะฮะ หมายมหาชนมากนะครับคลองนี้ ก็ ยังสวยเหมือนเดิม แหน่เพียบ สวัสดีครับเอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Not Again นะฮะ วันนี้ผม มาเดิน Street Fishing นะครับ เปลี่ยน feel บ้างครับผมเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยเราไป เข้าหมายลับเป็นบ่อร้างมานะครับ ก็ วันนี้มากับจานเป้นะครับผม จานเป้นะฮะมากับประธานเป้แล้วก็ พี่หมูนะครับผม วันนี้มาหมายแถวเอ่อเส้น เลียบทางด่วนกาญจนานะฮะ ก็วันนี้จะมีแขกรับเชิญ มาอีกสองท่านนะครับ จะเป็นใครนั้นก็ต้องติดตามรับชมนะฮะ ดูครับดูข้างหลังผมครับหมายสวยมาก ว้าว ดูก่อนว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับโอเคครับ ติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับผมกด ซับสไครบ์ และกดแชร์กดไลค์นะครับผม ขอบคุณครับ
มาอะไรไม่รู้มันขึ้นโหดจัง
แหนสวยเลยนะ
แหมบางด้วย
อืม ก็หมายนี้นี่มหาชนมากเลยนะครับ ผู้คนเข้ามาตีกันบ่อยมาก ในคลองนี้ผมเห็น น้าแจ๊คน้าฟ้าน้าโต้งอะไรได้หมดเลยนะ คือแบบรับแขกดีมากครับ แล้วก็แบบเป็นคลองเส้นเล็กๆนะฮะ ที่แบบ ตีก็ง่ายนะครับ ไม่ยากมาก คือพูดถึงนี่ใครต้องรู้ <laughs> ทุกคนรู้จักหมดนะครับ นักตกปลา <laughs> แต่ไม่รู้วันนี้จะมีตัวหรือเปล่าฮะ เพราะครั้งล่าสุดที่ผมมาเนี่ย โอ้โห กัดกระจายมาก แบบกัดดีมาก อันนี้น้ำมัน น่าจะ แห้งลงไปเยอะมากนะครับคลองนี้ แต่ก่อนนี่คือแบบ ถึงนู่นเลยนะครับ น้ำถึงปากกกเลย
ไหม
ไอพี่แม่งกินกลางเลย
เท็กซัสเหรอพี่
เออ
ต้องต้องกินตบอย่างเงี้ยอื้อหือ
แล้วเห็นวัดเหมือนกบแม่งไม่เหมือนส่งสายอะไรเลย
ไม่ส่งพี่เมื่อกี้
ผมว่าผมผมจากการวิจัยของผมนะ
กำลัง
การส่งเยอะๆนี่ไม่เป็นอะไรที่แบบว่าวัดหลุดบ่อยมาก
ไม่ไม่ลอย เนี่ยให้แม่งวิ่งหน่อยไป
ขอแบบขอให้สายตึงอะ
สายตึงแล้วไม่ออกขวา
ไม่ต้องแรงแม่งก็ก็ติดนะ
เมื่อกี้ลอยเลยอยู่ดีไม่เคยวัดลอย
เออ
แล้วตัวแค่นี้ก็ไม่ลอยก็เกินไปแล้ว
ไม่พี่แต่หกสิบสองไงไม่เคยวัดอะไรลอยเลย
เอ้ย sorry sorry
อ้าวเปลี่ยนนั้นต่อนั้นหนึ่งเอาเปลี่ยน
ของพี่โยสามสี่พี่โยบอกว่าของเขา
เฮ้ยพี่โยนามิกิเอสเอสนามิกิ
ครับ วันนี้เกสของเรานะครับ
ไม่โย
แขกรับเชิญในวันนี้ครับ
ไม่รู้จัก
น้ำฟ้าจาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่อง สกายฟิชชิ่งนะครับผม <laughs> ครับวันนี้ก็น้ำฟ้ามา
เนี่ยก็บอกพี่ก็ไอ้มังกรกูก็
เดินคลอง
ว่าลาย
street fishing กับเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวติดตามผลงานครับ
แต่ว่าพี่อาจจะดูมันลาวแต่แม่งของแร
โอ้โห หมายสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูริมลิ่งฮะเลาะลิ่ง เลาะลิ่งตรงนี้ดูครับ โอ้โห ปลาช่อน ลูกปลาตัวเล็กนะครับโอ้โหดูดิ กัดเฉยอะ <laughs>
ได้ดูคลิปไอ้ที่บางเขาไปเดินท้องรอบใหม่ป่ะพี่ ดูยังเขาเจอเด็กป่ะ
ครับ
เขาไปเจอเด็กไหมพี่
ครับ
เขาเจอเด็กไหม บางคนนั้นอ่ะบางโต้อะ
อืมบางฟานอะนะ
เจอ ใช่ เขาเจอใช่ป่ะ
ครับ
เด็กมาสามคนป่ะพี่
ออกกล้องเหรอ ออกกล้องหรือเปล่า <laughs>
นี่แหละ
เดี๋ยวก็ออกช่องพี่มั้ง <laughs>
พี่ชื่อชื่อช่องว่าอะไร
Not again ครับ
ส่วนของพี่พาหมีไปกินจิ้มจุ่ม
พาหมีไปกินจิ้นจุ่มอะ <laughs> โอ้โหหมานจริง เจ้าถิ่นหมาน อ่า <laughs> กบดำน้ำโบกีมั้ยเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
ใช่บางคน
โอ้โห หมานจริงๆ
ว่าแล้วไม่ต้องตัด
กัดแล้วนะครับ ปลาอยู่เปล่าวะ ติดต่อเนี่ย ไม่รู้ปลาติดเปล่า ปลาเข้าถุงตรงนั้นนะ ไม่รู้พี่
ย้อนชั้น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 
ของครับ หลุดแล้ว พี่เป้โดนเหรอ โอ้ มาแล้วครับประธานเป้ หนึ่งตัว
แต่เอาเหยื่อกูก่อนเหยื่อ
เดี๋ยวเก็บให้พี่เดี๋ยวเก็บให้ <laughs> เจ้าเหยื่อ เนี่ยกัดอีกแล้วเนี่ย
ที่เดิมเลย
อ่าดูดิเนี่ยเห็นนะ
ผมผมได้มาสามบาทกว่า
อยู่ด้วย ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อุ้ย เอาตอนนี้มีไซส์เนี่ย
เออตัวนี้มีได้อยู่
เอาไปเลยเดี๋ยวผมก่อนผม
<laughs> ก็นั่นน่ะสิ อู้ ฮะ ปลาหมอปลาหมอตัวใหญ่พี่ <laughs> มันกัดเมื่อกี้กัดไปทีนึงนะพี่แต่แบบ เออคิดว่าตัวเล็กไงก็เลยส่งนานนึง ครับก็
มีเหยื่ออะไรแม่ง
มาอีกคลองหนึ่งนะ
มีกบเปล่า
คลองสองห้อง ที่นติงมาเยือนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูผลงานแล้วกันครับ
โหมาทั้งกระเป๋าบอกมีตัวเดียวเชื่อได้ไหมเนี่ย
มาที่ไรปล้น
ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ
พี่เดินมาทางพี่นะ
พี่พี่ชอบ
ของผมเนี่ยแหละ แต่ สายด้านพันนู่นนี่
เอาเฮียเอ้ย
ปลาหลุดเหรอ
ขำเลย
ปลาหลุดไหม
หลุดหลุดคลายละ มันกัดปุ๊บแล้วมันสายมันพันนู่น
เฮ้ยปลาดิ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อนนี่แหละ
ปลาช่อนพี่
โอ้ยเหี้ยทำตัวเล็กทำไมแรงจังวะ
นี่อ่ะตัวผมเลยเมื่อกี้
ใช่ดิกูบอก
<laughs>
อืมแล้วเขาจะไปซ่อนแล้ว
เอ้ย
แย่งปลากัน
ลบ
พอเมื่อกี้มันกัดปุ๊บผมกดกดส่งก่อนพอดีสายมันพันไงนี่ สายมันพันตอมาตอไม้
ปุ๊กก็ดิ
ส่วนพี่
อ๋อ
พี่ว่าพี่ ไอ้นี่ว่าพี่ว่าพี่ต้องไปตกตรงหลังเพื่อนเลย ว่าว่าเดี๋ยวผมพาไปพ่อกับพ่อพี่อ่ะ
เอาเปล่า เอาปะเนี่ยเราอะ
หนูเอา
เอาไหม
ไม่เอาผมไม่เอา
ไหนให้มึงลองช่างดิว่ามึง
ย่อไปเลย
ได้เลยเดี๋ยวช่างให้
ไหนกบกบอบอบ ไม่กัดเว้ยเฮ้ย
กัดกูหน่อยกัดกู
ตายปะเนี่ย อุ้ยไปแล้ว
โอ้ยรำคาญรำคาญ
เฮ้ยผมว่าไม่ได้กบแล้วเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ
ไม่ใช่กบแล้วเนี่ย
กบกบ
กบเปล่าวะพี่
กบนี่คือกบ
เออว่ะ
ดูปากมันไปชนอะไรผมว่ามันน่าจะไล่อะไรมา
เฮ้ยผมเคยเจอใหญ่กว่านี้อีกอะ
มันน่าจะกัดไปแล้วทีนึง
อืม
เออเพราะว่าปากมันมันถลอกอ่ะ
โดนแน่โดน
มันลูกไรมันเยอะไง หน่อไม้แรกเมียพลาดนะ พลาดเลย
เหยียบไปนู่นแล้ว
แล้ว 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 ตีไกด์ไลน์ กัดเหรอ
นี่แหละตรงนั้นแหละ
นั่นแหละไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ยอ้าวอย่างนี้
ไปดิเต็มแก้มกูเลยอะ
โดนปะเนี่ยเข้าปะเนี่ย
ข้าวตะกัวเลย
โยนมาโยนมาเร็ว
เดี๋ยวนี่เจ็บ
ทำอะไรกันน่ะ
กูส่งแล้ว
อ้าวไม่กัดแล้วไปแล้วเลย
จะพันเลยกูครับ
ฮะ
เนี่ย
แม่งจากฆ่ากันเลยอะ
เข้าแก้มเลยครับพี่
อุ้ยนั่นไงนั่นไงขยับมันน่ะ
ใช่แล้วแล้วมันตบ
ไม่ไม่มันมีขยับออกซ้ายเมื่อกี้ตัวนึง
โอ้เจ็บเว้ย
ไม่ไม่ปลาเกี่ยวเข้าแก้มนะตะกั่ว
เกี่ยวเขาเต็มแก้มเลย
เต็มเกี้ย
ฮะ
เห็นช็อตเลยเมื่อกี้
<laughs>
ถามว่าวัดลอยไงพี่เมื่อกี้
เอเคย้อนกลับไปก่อนหน่อยย้อนกลับไปใหม่ได้ไหมขอเปิดกล้องก่อน
เออเอาอีกรอบเหรอถ่ายเอ้ย โอ้ถ่ายแก้วถ่ายกล้อง
อืม อ่าพี่เปลี่ยนเป็นตะกั่วเจ็ดกรัมเลยพี่
โอ้โหอากาศให้ตายครับเลย
<laughs>
เกี่ยวสันดาน ไม่ไหว
มีแจกอะเจ็ดกรัม
ไม่ไม่ผมตีกระดิ่งแม่งไง
เจ็ดกรัมมีแจกกับบอกเลย
ฮะ สิบสี่กรัมเลยฮะไก่ชน
กระดิ่งไก่ชน
ไก่ชน
เฮ้ย
ปี บุ๋ย
รูปเลยดูดไปเต็มตัวแล้วแม่งขาย
ก็ในคลิปนี้แจ๊ะตามมาด้วยนะครับผม
กินแล้วจบปาก
ก็ตามมาสมทบอีกทีนึง <laughs> แจ๊ะเซียนปลาเล็กนะฮะ
เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย ไอ้กรอบ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เออเนี่ย
เล็กไปป่ะน่ะเล็กไป
ยังอยู่ไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่เล็กไป
ดูดดูดเหยื่อผมไม่เต็มปากกระถามเด็ก ดูดไปจุ๊บ หายทั้งตัวเลย
แล้วก็จุ๊บแล้วก็เบื้อ
หาย ไม่
<laughs> คายถุยถุยถุย
มันก็มัน
เฮ้ยนี่เยอะเลยเนี่ยสองสามตัวเลยเนี่ยดูดิ
มันมีตัวใหญ่อยู่ตัวนึงมันไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันยังว่ายออกมาอยู่เลย
นี่จอดคุยกันแล้วนี่ คุยกับช่อนแล้วเหยื่อปลอมเอาไงวะมึง กูนี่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 
<laughs>
นี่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 
ไปเลย ไซส์เท่ากันแต่อ้วนกว่า
โอเคมาไงมึงนอนอ่างป๊อปให้
<laughs> นี่ไงเล็กจริง <laughs> โอ้ยปุ๊กปิ๊ก จุ๊บเหม่งมีอะไรมีอะไร <laughs> จุ๊บเหม่ง
ที่มิกเลยนะ
ฮะใช่ไหม
ไม่ใช่ที่มึงบอกว่ายิงลงดินลงดินแล้ว
อืม เออแล้วลากมาแม่งเอาเลย
ปลายาวมากดีกว่า
คอนเทนต์ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยดูอย่างช่องผมนี่คอนเทนต์คอนเทนต์แบบ ที่มีสาระผมผมตัดผมตัด ไอ้นี่ออกเลยนะ เออ
ตัดทิ้ง
ใช่ storyboard ผมไม่มีไม่มีสาระเลยนะ
เชื่อผม
<laughs> ตัดออกเลยอ่ะ
อยากมีสาระ
เออ
มีสาระแล้วคนไม่ดู ต้องไร้สาระเขาไว้
<laughs> ใช่ใช่ มาแล้ว <laughs>
ดูตัวสิ เปิดห้องวะ ไม่ได้เปิดเลย
ฮะ
ไม่ได้เปิดกล่อง
ดีที่ผมเปิด
อ่ะมาแล้ว
มาแล้วครับผม
โอ้ดูตัวกันเหยื่อนะครับ
อืม
พอๆกันเลยอ่ะ
<laughs>
ยอด นะนี่ปลานะผมมาทีหลังนะนะ
อืม
มาทีหลังนะเนี่ย
กัดนะ
นี่ไงเนาะ
อยู่แล้วน่ะลึกๆน่ะ น่ะน่ะไปแล้วน่ะเอ้ยอย่าพึ่งดิโอ้ ติดแล้วน่ะ
ฮะ
ปลาตัวไหนไม่เปิดเชื่อกูดิ
ใช่ เปิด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 
เปิดแต่ไม่เข้าเพราะเห็นปลามันลอยขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
อืม
ตัวแค่นี้
ก่อนก่อนก่อน รถไม่อยู่มันไกลเกิน เบ็ดไม่เปิดด้วย อุ้ยใจดี
โอ้ยสักสามขีดสี่ขีดแล้ว ขอรูปหนึ่งได้ไหม
<laughs> มาเดี๋ยวถ่ายให้ วันนี้ไม่แห้วนะครับ <laughs> ไม่แห้วทุกคนเลย นะฮะ <laughs> แต่ก็วัดหลุดไปเยอะมาก
ไปไปสอนต่อไป
อืม แต่ก็ยังดีครับที่มีปลากัด
ว่างป่ะอ่าพี่ไปส่งปากซอยเลย
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอ